ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่าเก้าแปดบันเทิงและเก้าแปดพารวยนะพี่น้องชมเอามาดูมาติดตามลาวพัฒนา ของปู่สี่ห้ากันนะครับผมของวันอ่าศุกร์ วันศุกร์ที่ยี่สิบหกนะครับผม ศุกร์ที่ยี่สิบหกอ่าสค หกห้านะครับผมตัวย่อนะครับ วันศุกร์ที่ยี่สิบหก คือวันนี้นะครับผมคือวันนี้นะครับ ศุกร์ที่ยี่สิบหก สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับผม ลาวพัฒนานะครับผม ลาวพัฒนานะครับ นะครับผมลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาของปู สี่ห้าขอขอบบุญขอบคุณปูสี่ห้า นมัสการได้หลายเด้อปูเด้อที่ ให้แอดออกสื่อ ปูสี่ห้าลาวพัฒนากันนะครับผม ปู สี่ห้านะครับผมอันนี้คือลาวพัฒนา ของปู่กันนะครับ อของปู่กันนะครับปู่สี่ห้า นะครับ ปู่สี่ห้ากัน ครับท่านผู้ชม ปู่สี่ห้าปล่อยลาวพัฒนานะครับผม ของวันศุกร์ที่ยี่สิบหกกันนะครับผม มาดูปู่สี่ห้าให้วิ่งตัวไหนบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับผม อ่าบนล่างเขาเรียกว่าบนล่างกันนะครับผม วิ่งนะครับผม เลขวิ่ง วิ่งรูดนะครับผม วิ่งรูด เลขวิ่ง เลขวิ่งงวดนี้ให้วิ่งหกนะครับผม หกเม็ดเดียวแข็งๆครับผม อ่ะหกเม็ดเดียวแข็งๆนะครับผมวิ่งหก อ่ะคืออาจจะเป็นบนนะครับผม ครับ วิ่งหกนะครับเด้อลาวพัฒนาของปู่สี่ห้ากันนะครับ อ่ะปู่สี่ห้าให้วิ่งบนอ่า วิ่งห้าวิ่งหกนะครับผมวิ่งหก อ่ะทีนี้มาดูเลขหลักหน่วยหลักสิบของปู่กันนะครับ อ่า หลักหน่วยนะครับผม มีหนึ่ง กับสองนะครับผม หนึ่งกับสอง แล้วก็สี่ ห้า หกนะครับ สี่ห้าหก นะนะครับผมสี่ห้าหก มาดูจับคู่นะครับผม จับคู่ จับคู่ก็มีอ่ะจับคู่ จับคู่ก็มี หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก อ่ะ หนึ่งหนึ่ง นะครับผม จะมาดูต่อไปนะครับผม ถ้ามาสองนะครับผม อ่าสอง สี่ สองห้า สองหก และ มาเบิ้ลก็สองสองนะครับผม นี่ครับ ของปูสี่ห้ากันนะครับผม มาดูที่ตัวเน้นนะครับเน้น เน้น ที่ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ หนึ่งหกกับสองหกนะครับ นี่คือลาวพัฒนาของปูสี่ห้ากันนะครับผม ปูสี่ห้านะครับผม เติมสีสันให้ สวยๆงามเพราะว่าปู่ชอบสวยชอบงามนะครับ นี่ครับ ทีนี้มาดูวิ่งรูด วิ่งรูดอันนี้อาจจะเป็นเน้นให้เน้นนะครับผมตัวเน้น เน้นของลาวพัฒนาวันศุกร์นะครับผม ปู่ให้เน้นนะครับผม เน้นบน เน้นบน ให้เน้นบนนะครับ เน้นบน วิ่ง วิ่งรูด อ่าหนึ่ง กับหกนะครับผม ให้วิ่งรูดหนึ่งกับหกเด้อ เอฟ ซี มาปีนขึ้นรถจังไดน้อไก่นี่เนาะ อ่ะวิ่งรูดหนึ่งกับหกบนนะครับผม อ่าหนึ่งกับหกเด้อพี่น้อง อ่าหนึ่งกับหกบนนะครับ อ่าหมึกก็จะหมดเหมือนกันนะครับพี่น้องชมนี่ครับ มีตัวไหนบ้างให้วิ่งรูดบนนะครับวิ่งรูดบนสามตัวนะครับผมสามตัว อ่า สามตัวนะครับผม สามตัววิ่งรูดบน ให้จัดไปเลยครับผม สี่ หนึ่งหก นะครับผม สี่ สองหก นะครับผม ห้าหนึ่งหก ห้าสองหก นะครับผมนี่ครับ ให้วิ่งรูดบนสามตัว ส่วนนี้อาจ วิ่งรูดบนล่างกันนะครับผมสามตัวมาดูกันปูให้ ให้วิ่งรูดสามตัวตัวไหนบ้างครับผมตัวเน้นนะครับตัวเน้นนะครับ นี่ครับตัวเน้น นะครับสองคู่สองหางกันนะครับเนี่ยปู่ให้เน้นสองคู่กันนี้นะครับ นี้คือลาวพัฒนาของปู่สี่ห้ากันนะครับผมปู่สี่ห้า อ่ะนะครับผม โอ้หมึกจะหมดแล้วพี่น้องสีเหลืองห้อยๆจะหมดแล้วเด้อ เดี๋ยวอาจจะได้ไปจัด ถอยมาใหม่อยู่นะครับ นี่ครับผม แอดจะทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องท่านผู้ชมครับผม แอดจะทบทวนกันให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันศุกร์ที่ยี่สิบหกนะครับศุกร์ที่ยี่สิบหกคือวันนี้ลาวพัฒนาปูสี่ห้า ให้วิ่งหก อ่าตัวนี้อ่าหกนะครับผม อ่าเลข หลักสิบหลักหน่วยหลักสิบก็มีหนึ่งกับสองหลักหน่วยก็มีสี่ห้าหก นะครับผมปูจับคู่ให้นะครับผมจับคู่ให้ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก เบิ้ลก็หนึ่งหนึ่งกันนะครับ ถ้ามาสองสองสี่สองห้าสองหกเบิ้ลก็สองสองกันนะครับผม อ่าตัวเน้นอ่าตัวเน้นตัวหกหนึ่งกับสองหกนะครับผมหกหนึ่งกับสองหก ในวงกลมสีเหลืองๆนี้นะครับ ตัวเน้นที่สุดเน้นสามตัวเน้นสามตัวบนนะครับสามตัวบน ปู่ให้วิ่งรูดหนึ่งกับหก เด็กวิ่งรูดนะครับหนึ่งกับหก อ่าสองตัวนี้มาหนึ่งตัวนะครับบน ปู่จับคู่ให้สามตัวบนนะครับ สี่หนึ่งหก สี่สองหกนะครับ ห้าหนึ่งหก ห้าสองหกนะครับ ให้เน้นเลขสามตัวเน้นนะครับผม สี่สองหก กับห้าสองหกนี่ครับเน้นสองหางกันนะครับผม อ่านะครับ เอฟ ซี ท่านครับผมแคปหน้าจอไว้ ลาวพัฒนาของปู่สี่ห้า มาแล้วด่วนๆนะครับผมขอขอบบุญขอบคุณปู่กันได้หลายได้พี่น้องเด้อ อ่าเอาไปพิจารณาวิเคราะห์ลาวพัฒนาวันนี้ ศุกร์ที่ยี่สิบ หกกันนะครับผม ว่าจะไปถึงฝั่งลาวไปกรอบ เอาเงินขึ้นไซเลียมา ผ่านกันหรือไม่ของปู่สี่ห้างวดที่ผ่านมาหลุดนะครับผม อ่ะบัดนี้จะหลุดหรือไม่ให้ เอฟ ซี พิจารณาวิเคราะห์กันนะครับเนาะอ่ะ เอาไปกันนะครับผม อ่ะท้ายคลิปคลิปท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนะครับผม กดไลค์กดแชร์ไม่เสียตังค์นะครับผม อ่ะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับผม